นิ่มดีดี
ไหนนี่นะ
อันนี้แบบบ่มีไส้เนาะเนี่ย
แม่นมีไส้มันต้องกินเนาะ
ป้าคือถุงใหญ่แท้
สองพันห้าใจสาวอีสานเลย
อืม เอาไปเส้นใส่กับนมข้นได้
อืมแม่นอยู่
อันนี้เท่าไหร่เนี่ยไอ้
มีหกหกพันกว่า
ปะทุ อืม
มันเหนือลบๆคนเนาะ ส่วนนี้ก็เป็นเบียร์เป็นไวน์ นี่ อันนี้ก็เบียร์
ตัวนี้ขายของคนต่างชาติข้างในนะ
นี่
คุณเนี่ย
นี่
ข้างในคุณเนี่ย
อ๋อนี่ เบาเหนือไทยรูปกัน โอ้แม่นอีหลีชาวอีสาน
แม่นเลยเนาะ
มีมะนาว
เข้าไปเลย
มีมะนาวมีเหล้า
ของคนต่างชาติ
โอ้มีซอส
นี่ของไทยบ่ไทยได้ออกอากาศคือเขาบอก
เฮ้ย น้ำปลาดิ
เออที่ปรถอ่ะ
<laughs> นี่เลยน้ำปลา ครับอันนี้ของไทยนี่ของไทยเขาไหมวะ
ไหน
ซุมนี่
หมอของเวียดนาม
ที่ ของมันเป็นเครื่องดื่มแบบของถูกสาวอีสานเด้อ
ไว้คนละห้าพันก็มี
ที่
คนละ ตัวนั้นมันเก้าอันนี้ห้าพัน
ไป
นี่แหละแต่มันก็ไม่ได้ยากเขาอยากมาเขาก็มาเลย
อืม
นั่งแท็กซี่มาเลยผู้ใดมีรถส่วนตัวก็ขับรถของมาเลย
เมียนอยู่ ตรงนี้ก็เป็นโซน น้ำดื่ม เป็นโค้ก เป๊ปซี่ นะครับ ก็มีทุกอย่างเหมือนบ้านเฮาแล้วเนาะ อันนี้เป็นห้องอย่างก็นมผสมโซดาแหละ
อืม นี่เอามันคือคึกคักเนาะ
อืมถูกครับ โซนนี้ก็เป็นชาครับ
หา
ชากาแฟเป็นมกชาเป็นอย่างนั้นเนาะ
นี่ก็คือบ้านเขาแล้วเนี่ยเนี่ยมันก็นี่เป็นโบโลอันนี้ลิปตันนี่
อ๋อ
พวกนี้เป็นชาเย็นข้างล่าง แต่ถ้าเป็น
ลิปตันหมดเนาะ
เออนี่เป็นชาเย็นแต่ถ้าข้างบนนี่เป็นชาห้อนเนี่ยนี่
อันนี้ก็เป็นน้ำ
มากคน
มะเขือเทศ น้ำอะไรวะองุ่น
นี่น้ำมันบ้านเขานิยมกินน้ำหวานหางจระเข้นี่
แม่นอยู่
บ้านเขาเขาว่ามันเย็นท้องเย็นอย่างรักษาท้อง
แม่นอยู่
แม่น้ำมาม่านี่ก็
อืม นี่ อันนี้ก็เป็นมาม่าเนาะ
อืม
ภาษานั้นมันเขาห่ออย่างนี้
ว่าอย่าง
นี่ ทักคันบี้ ไอ้อย่างหัวสารเป็นกิมจิ
ฮะ
เป็นกิมจิ
ที่ผสมกับไก่
มีมาม่าเปล่ามาม่า
มาม่า
อืมนี่ไปส่งเป็นพวกขนม
ขนมเกาหลีอันเนี้ยไอ้มากับไอ้ยังบอกสักฮอน
ไหน
อุ้ยขนาดขนมตุ่มตามบ้านเฮา
ที่
อืม
แล้วนี่เป็นอ๋อไอ้เนาะ นี่เป็นของชำร่วยด่ะ
บอกเนาะเอามาโชว์ซื้อ
วอทูอินวันอยู่เนาะ
ของเด็กน้อยอีก
เออ
ของสะสมอีก
อืม
เอามาเอาไว้ขายในโชว์น้ำกันกับขนม
นี่
ไอ้นี่ขนม
อืมแล้วก็เนื้อพอนี่กัน นี่ก็เป็นโซนขนม ชีโต้แต่นี่ ไม่เนาะ สามสามห้างมันเขาเปิดกระต้มมาใหม่อีกเหรอ
จะต้มโชว์
อ๋อนี่เปิดกระต้มต้มโชว์หน่อยนี่เนาะ อ๋อนี่ ภูมิราเมียน
ไอ้เอารถอย่างซิมแม่เราให้ซิมนะ
เป็นซิมกับซิมแม่
된장 안산탕면은 된장찌개가 베이스예요, 기본 베이스.
ซิมวะ
된장찌개에다가 홍합꽃게, 미더덕, 새우가 국물로 들어가 있어서 시원해요, 고객님.
นี่รสดีอัน
บอนี่นี่นี่
อ่า
그건 왜 찍으세요?
อืม นะครับก็จะมีชิมอย่างบ้านเฮานั่นเนาะ ฮ้อน
แซ่บอยู่รสเนี่ย
매운 거 좋아하시면 청양고추 고춧가루 살짝
อืม
หืม
น้ำนี่แซ่บอยู่อ่ะซิมบ่
เต
ฮะ
พอพอมซิม
อุ้ย
จอนี่เนาะสายสารสามพัน
ซิมเลย
지금 사천짜리 삼천팔십 원 통화하시면
เอา
มาเลยหนึ่ง
오천오백 원 조금 먹어요.
นะครับซื้อ
하셔도 조금 시원해요, 고객님.
สายสารไทยภูมิราเมียนนี่อันนี้สามพันสามพันสามเนี่ย
ฮะ
อันนี้สามพันสามแต่ของดังๆเนี่ยเป็นยี่ห้อดังๆไง
ไอ้นี่มันแซ่บอยู่ในไอ้ซิมบ่ อืม ซิมน้ำ
อืมแซ่บอยู่เฮ้ย
자극적이지 않아서 누구나 좋아해요.
อืมแซ่บ แซ่บอยู่ นี่เป็นร้านมาม่า ไทย สายสารชิมมาม่า <laughs> ข้าวต้มมาม่าอยู่ เนี่ย นี่ครับ เป็นโซนมาม่า
ไอ้เอาอีกคือเราบอกไอ้ซิมนั่น
หืม
โอ้ยชุดนี้สามพันแปดสิบเลย เนี่ย
นี่
นั่น
ก็สามพันแปดสิบเลยไง
เอาเขาซื้อเมื่อกี้น่ะ
อืม
เป็นบอก
อืม สามพันแปดสิบเลยไง อันนี้ก็เป็น จะจังราเมียน บ่เหนือถ่ายรูปไปก่อนเด้อครับ เดี๋ยวมาม่าเพชรมามาม่าเพชรกัน มาม่าเพชรบ่เห็นครับ อันนี้ก็เป็น กิมจิ กิมจิบ่ได้ไว้สะอับมีเนาะสาวสารเนาะ ฮะ เนาะน้ำอันนี้เป็นกระเทียมดอง ใบงาดอง ผมก็จะมาไว้แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็เป็นกิมจิ โอ้ เจ้าของร้านเบื้องหน้านะสาวจานเด้อ ซื้อกับซื้อมาถ่ายรูปเอาไอ้หมูนี่ปูดอง
เบิ่งคนรอ ก็เบิ่งคนรอ
อันนี้ก็หอยดองเนี่ย เจ้าของร้านเบื้องหน้าเบื้องหน้า <laughs> สาวจาน
เบิ่งคนรอคน
<laughs> เริ่มจำพอใจละ
หมื่นกว่า
ฮะ
เก้าพันหมื่นกว่า
อันนี้สาวฉัน นี่ยัง
เนื้อนะก็เนื้อเสียวไปย่าง
ว้าเดี๋ยวมันได้น้อยแท้
น้อยๆเนาะ
ฮะ
น้อยๆร้านเขาได้ตั้งหลาย
เนาะ ตัวนี้ก็เป็นพิซซ่า
พิซซ่าแช่แข็ง
อืม ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำแข็งน้ำแข็งเป็นแก้วก่อนนี้
น้ำแข็งก็ถุงละสองพัน
อืม
ไอติมใช่อยู่ใกล้บ้านเราใครน้อยเนาะ
หืม
ไอติม อยู่ใกล้บ้านเราใคร
เป็นสาวสารลบต้องเนี่ยเป็นยืนอยู่ฮัน อันนี้ก็เป็นโอ้ย ส่วนไอติม
ซื้อแล้วนะกินดีซื้อซ้อนพร้อม
ฮะ
ซื้อแล้วนะกินดีซื้อซ้อนพร้อม
<laughs>
ไอ้ประมาณสามพันห้าหนึ่งเย่
โอ้นี่ หืม ไปยังวะ ซื้อไปทันบ่
เฮ้ยละลายหมดแล้ว ผมวนมาหมองเก่าแล้วมันบ่นี่เฮา
อืม
เพราะมันไม่อยากไปแล้วมันยากเราเรื่องปิด
เนี่ยสาวๆนี่ก็หอยเชอรี่มันบ่
ช่วยแข่งสิ
เออ หอยเชอรี่เป็นหอยในแช่แข็งหอยแมลงภู่
อ๋อหอยแมงภู่แช่แข็ง
นั่นปลามยังนะแซลมอนเหรอ
เออก็ได้เนาะ smoked แซลมอนนั่นเนาะ
อืมโอ้สามหมื่นสี่
มันตูนมันได้หลาย
หืม ไป กุ้งแช่แข็งก็มีครับ
ไอ้จะเอาอยู่หัวปลาแซลมอนไอ้น่ะ
เอา
ฮะ
ไป
ไป ย่างไป
โอ้นี่มาทำได้งามงามสาวสาร จับมาหาปลายแล้วครับ อันนี้ก็หอยค้าง เนาะหอยค้างหอยแข็งนี่
ค้าง
หอยค้าง
เอาแกะไว้ให้เรียบร้อย
อืม อันนี้ก็หอยเชอรี่
จะถือว่าได้หลายเดซี่พันอิดอ่ะแกะไว้เรียบร้อยอืม
เมียนอยู่แกะเงาเรียบร้อย นี่ไข่ป่าครับ อันนี้ป่าหน้าเดียวเนี่ยเนาะ
นี่เขาเล่เนื้อมันไปขายแล้วก็เอาโครงมันไว้ให้คนต้มคนแกง
แม่นอยู่ เออสาวสารปลาขาวกันเท่าเร็ว เก้าสิบบาท ฮะ
หากินยาก
สาวสารซื้อนี่เอาไปกินเนาะ
ฮะ
มันเป็นแต่หนังมันได้
ฮะนั่งจิ
ส่วนนี้มันเกิดนั่นแหละนะเนาะ
อืมส่วนที่เขาหั่นมันบ่งาม
อืมแม่นอยู่อันนี้เขาแต่งนั่นน่ะ
อืม อืม
ไปเอาไหม
เอาจากอันเอาอันหนึ่ง
อาจารย์ สามอัน
ฮะ
อาจารย์กินตัวไอ้
บ่เพิ่นบ่กิน
เอาไปสองอัน เงินบนละ ได้หลายนี่
ฮะ
กินก็กินได้หน่อยเนาะ
อืม
เอาหูอาจารย์ต้มกินต้มมือ อาจารย์กินยังวะนี่
บ่กินเค้ก
หืม
ไอ้อยากเค้กฮึ
อยากอยู่
ถ้าไอ้บ่อยากเค้กเอานี่ไปเลยนะ
อืมเอาป่าเลยไหม พอเลยก่อนดีๆ จริงมันก็มีเป็นแพ็คแบบนี้อยู่เด้ เอา
อืม
อ๋อไอ้แพ็คกระเทียวเดียวได้สาวสารด้วย บางๆนะครับ
นี่เป็นหนังด้วย
อืมเป็นนะเอาไปเลย มันมันมันกินได้หมดอ่ะ
นี่นะ
อืม ซื้อของถูกแบบนี้เนาะเอาไปกินก็เป็นเนาะ
อืมอืม กินให้เจ้าของหายอยาก
อืม ก่อนมีดีได้ยังไงอันนั้นจะดีมูลบนมันจะดีกว่าก้าสาวสารเออ
ไอ้ เนี่ย
อืม ไปเอาสองอันปะ
หัวมันน่าจะต้มเลย
กับ กับไปเอาไก่กินหัวจะไปเอาไก่ดีกว่า เนาะ
ไปหยัง
ไก่ปูนนะ เห็นปะ สาวสาร เอาไข่เนาะ อืม อ๋อเป็นไข่ปลา แพงๆเลยครับนี่ สี่พันบนนี่นี่ สาวสารหนึ่งงูนะตัวนี้
เพลง
<laughs> แพี่น้องครับเท่าไหร่นี่กี่กรัมนี่อาจารย์เหรอ
หมื่นหกหมื่นห้าก็ประมาณประมาณ
สี่ สี่สี่ขีด
ประมาณห้าร้อยอ่ะ
นี่ครับ สี่ร้อยสี่ร้อยหกสิบสี่เท่ากับหมื่นห้า
ยังไม่ถึงครึ่งโลเอา
ห้าสามสิบห้าสี่ร้อยห้าสิบบาทครับนี่วะเหรอยังไม่ถึงครึ่งกิโลนะ
อืมห้าร้อยพุ่นละ
สี่ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบบาทบ้านเรา เปิดไป
ไอ้วาซาบิไอ้เหรอไอ้ไปซื้อวาซาบิ
พอเนอะ ซาบิอยู่คุณกระบะอยู่แถวนี้ก็
ซอยไหน
เอาไว้ตั้งยืดอื่น
อยู่ทางนั้นกะ
อืมไปปิดคลิปกันอาจารย์
อืม
ขอบคุณพี่ทุกคนนะครับที่ที่คลิปบ่าวเหนือสาวอีสานเนาะ
อืม อืม
ที่ติดตามคลิปเหนือสาวอีสานก็คลิปนี้ก็มาเที่ยวห้าง
อืม
ก็อาจจะติดอาจจะตัดต่อเป็นหลายคลิปเนาะ
อืม
จะติดตามคลิปหน้าเด้อครับวันนี้มามาวันหยุดพามาซื้ออาหาร
พาบ่าวเหนือมาเที่ยวบ่าวเหนือวันเกิดบ่หันบ่ได้ไปไส
มาเที่ยว ไม่ได้ไปไหน
ฉลองวันเกิดก็บ่ได้ฉลองเฮ็ดงาน
อืมทำงานเนาะ
อืม
ก็เลยจะซื้อของมาฉลองวันเกิดย้อนหลัง
อืม
แต่จะเป็นลงคลิปไหนมั่วเนาะครับติดตามคลิปหน้านะครับผมขอบคุณพี่ทุกคนนะครับสวัสดีครับผม
สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกคนร่ำรวยเงินทองมีความสุขในทุกๆวันนะคะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม